สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าลุงก็เดินทางอีกแล้วนะคะ ไปทำงานนะคะทำภาระธุระตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆนะคะ เที่ยงกว่าๆแต่เราก็ทำงานหลายอย่างมาตั้งแต่ตอนเช้า ทั้งทำงานสวนคุณลุงนะคะ แล้วก็ทั้งทำงานเอกสาร ป้าเองก็เตรียมงานเอกสารหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ พอส่งงานเสร็จแล้วก็ต้องเตรียมงานต่อ กอดกอดกอด <laughs> ได้ยินหลายคนเขาบอกว่า ถ้ามีงานทำก็กอดเอาไว้นะคะ ให้กอดเอาไว้เลย ไม่ต้องเหนื่อยเหนื่อยก็ทนเอา เราจะต้องไม่ขี้เกียจนะคะ ไม่ขี้เกียจต้องขยัน ถ้าเรามีงานทำก็ให้ขยันทำงานเลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีงาน ถึงแม้ว่าเราอยากจะกอดแต่เราก็กอดไม่ได้ เราก็หันมากอดก้อนเมฆนี่เลยนะคะ โอ้โหสร้างมันลานิยาเพิ่นมาเยี่ยมก็กอดกอดกอดก้อนเมฆไว้พี่น้อง เดี๋ยวพอลานิยาไปนะคะ เอลนิโยมาเยือนแล้วมันจะเกิดความแห้งแล้งกันดารอันนี้ป้าเปียกำลังพูดถึงวิถีชีวิตของคนบนโลกใบนี้ ซึ่งทุกวันนี้มันไม่แน่ไม่นอนจริงๆเลย เมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือความไม่แน่นอน แต่ป้าว่าตอนนี้นะ ณ เวลานี้นะคะ สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือ มันจะต้องเกิดข้าวยากหมากแพงนะคะ มันไม่ต้องรอหรอกนะคะ ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้ว อยู่ที่ว่าเราจะหาวิธีทางวิธีอะไร ในการที่จะทำให้ตัวเราเองนี้อยู่รอดไปได้นะคะ จะทำอะไร จะกินอะไรนะคะ แต่ว่าสูงอายุสูงวัยเหมือนป้าเปียกกับคุณลุงนี้ไม่ค่อยมีอะไรซีเรียสไม่ค่อยมีอะไรคิดมากมายเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะคะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าให้เน้นกินผักเยอะๆ กินผลไม้เยอะๆนะคะ ก็เยอะมากไม่ดีหรอกก็คือหมายว่ากินพอดีแหละ แต่ให้เป็นเน้นปริมาณสัดส่วนนะคะ สัดส่วนที่เยอะน่าจะเป็นผักเป็นผลไม้เป็นเนื้อปลาพวกเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ใหญ่วัว หมู แพะแกะอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เป็ดไก่นะคะ เหล่านั้นต่อให้มันสมมติว่ามันแพง ซื้อไม่ได้ซื้อยากมันก็จะไม่ค่อยกระทบกับป้าเปียกับคุณลุงนะคะ แต่ก็เป็นห่วงลูกหลาน ลูกหลานวัยที่เขากำลังใช้พลังงานวัยที่เขากำลังอยู่กำลังกินว่างั้นเถอะ เขาก็ต้องได้รับโปรตีนเพียงพอนะคะ ได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอ ก็ค่อนข้างเป็นห่วงลูกหลานอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะต้องมีอาหารกินให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายนะคะ แต่สำหรับป้าลุงนี้ก็หันมา จะปลูกผักนะคะ ปลูกผักกินเอง เพราะว่าพูดถึงว่า ให้กินผักเยอะๆก็ค่อนข้างหวั่นๆใจเหมือนกันนะคะ พี่น้องที่เห็นข่าวคราวใช่ไหมคะ ไม่ว่าอะไรก็ปลอมปลอมปลอมกันทั้งนั้นเลย ต่อให้ไม่ปลอม แต่ก็ใส่สาร กันเหี่ยว นะคะ ต้องบอกว่าสารกันเหี่ยวป้าเปียกต้องพูดภาษาบ้านๆแบบนี้เลยนะคะ ตามความเข้าใจง่ายๆของป้านี่แหละ ก็คือเขาใช้สารอะไรก็แล้วแต่ชื่อวิทยาศาสตร์ไม่ไปจำรู้แต่ว่าใส่เข้าไปแล้วมันจะทำให้ผลไม้สด ผักก็สดแตงสดถั่วมันจะสดสวยงามบวบมันจะสวยงามแม้แต่ผักบุ้งพี่น้องป้าเปียกเห็นคลิปนะ เห็นข่าวคราวเห็นคลิปเข้ามาลงอ่ะ เพราะว่าเขาขายเยอะใช่ไหมคะ ปลูกจำนวนเยอะๆแล้วก็ส่งออกไปขายที่หลายๆที่อะไรแบบเนี้ย แล้วถ้าเหี่ยวๆคนเราก็ไม่อยากจะซื้อใช่ไหมล่ะคะป้าเปียกก็เห็นเขาเอาไปชุบน้ำสารเคมี แล้วก็มันจะกระดีกระดาขึ้นมาเลยนะคะ FC พอผักเขาจุ่มลงไปจุ่มลงไปนะคะ เอาไปจุ่มในน้ำสารเคมีที่เขา เตรียมเอาไว้อะแล้วก็โยนขึ้นโยนขึ้นโยนขึ้น แป๊บเดียวยอดผักก็กระดีกระดามีชีวิตชีวาขึ้นมาน่ากินเชียว แต่นั่นแหละ เราไม่รู้ว่าเรากินอะไรเข้าไปนะคะ พี่น้อง ป้าก็เลย ตั้งใจว่า แค่กินนี้เราน่าจะปลูกกินเองได้นะคะ ใส่กระถางก็ได้ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่มีพื้นที่เยอะที่จะทำแปลงผักนะคะ ป้าก็จะใช้วิธีปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่เข่ง บางทีไม้ผลอย่างเช่น อะไรนะ พุทรานมสดแบบนี้เห็นเขาโฆษณาขายต้นพันธุ์มันนะคะ ต้นกล้าต้นพันธุ์ก็คือมันไม่สูงมากนะเขาว่าอย่างมากก็สูงไม่เกิน2 เมตร 2 เมตรนี่ก็คือเราเก็บได้อยู่แล้ว อย่างป้าเปียกเนี่ยไม่สูงมากแต่ป้าเปียกก็เพียงแค่ใช้ไม้หรือตะขอหรืออะไรที่เป็นโน้มโน้มกิ่งลงมานะคะโน้มกิ่งลงมาก็จะเก็บได้ง่ายๆนะสำหรับสูงถ้าใครสูง160 80เหมือนน้องปอมนี่ก็คือเก็บได้ง่ายๆสบายๆเลยนะคะ เขาก็ไม่ต้องอะไรมากมาย อันนี้ก็คือดีด้วยนะป้าว่าเขาบอกว่าปลูกใส่เข่งนะ พวกนี้เนี่ยที่ไม่สูงมากเนี่ยก็คือลำต้นก็ไม่ใหญ่มากนี่ก็คือปลูกใส่เข่ง ซึ่งมันจะต่างกันกับ ทุเรียนแคระนะเขาบอกว่าปลูกทุเรียนแคระต่อให้บอกว่าแคระมันก็ยังสูงอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามัน โอ้โห เขาทำให้ดูเนาะ แต่ถ้าเราจะมาทำจริงๆ จะเป็นเหมือนเขาหรือเปล่าไม่รู้ มีลูกออกลูกไปตั้งแต่โคนต้นเลย แล้วขึ้นไปแตกกิ่งก้านสาขาออกไป มันก็คือแตกออกไปทางด้านข้างใช่ไหม มันก็ไม่ขึ้นข้างบนเยอะนะคะ แต่กระนั้นมันก็กิ่งใหญ่ แล้วก็สูงอยู่นะคะ สูงอยู่ ถึงไม่สูงมากเหมือนทุเรียนปกติ แต่มันก็สูงอยู่ คงจะปลูกใส่เข่งไม่ได้นั่นเองที่ป้าพูดนะคะ แต่สำหรับพุทรานมสด พุทราจีน และก็ฝรั่งนะคะ ฝรั่งที่ไม่สูงมาก อย่างเช่น ฝรั่งน้ำผึ้ง พันธุ์สายน้ำผึ้ง ฝรั่งพันธุ์สุยมี่อะไร ป้าเห็นเขาโฆษณา ไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่ป้าเอ่ยชื่อ คือมันจะได้รู้ว่าเหล่านี้เล่าสู่กันฟังที่ป้าได้ยินเขาดูคลิปดูอะไรมา มันน่าสนใจนะคะ น่าสนใจว่าถ้าเราสามารถปลูกกินเองได้ ปลูกไว้ที่เข่งรอบๆบ้านอย่างคุณแอดเนี่ย คุณแอดที่เป็นแอดมินของเรานะคะ ช่องกระท่อมชมจันทร์ที่เขาเคยช่วยเราเป็นแอดมินเนาะ ตอนนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเนื่องจากเราก็ไม่ค่อยมีคนมาดูเยอะ พอที่เพื่อนจะได้มาช่วยอะนะคะ และทีนี้ก็มีข้อมูลอะไรดีๆ คุณแอดก็จะส่งให้ป้าได้รู้ได้ทราบเสมอ อย่างเช่นปลูกไว้รอบๆบริเวณบ้านใกล้ๆบ้านข้างบ้านนะ ไม่ใช่บริเวณนั่นแหละข้างๆบ้านข้างสวนข้างรั้วอะไร อย่างละต้นสองต้นนี้ป้าเปียกว่ามันก็เท่ากับเรามีตู้เย็นอยู่ในบ้านเหมือนที่เขาว่าจริงๆด้วยนะคะ ตอนนี้ป้ามาถึงตลาดละ มาถึงที่ที่จะซื้อของแล้วนะคะ ตอนนี้ป้าจะต้องคุณลุงหาที่จอดก็จะต้องลงไปซื้อของก่อนนะคะ ทีนี้ก็ฝากไว้ เดี๋ยวป้าเปียกมีอะไรจะเล่าสู่กันฟังอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ